มีใครครับเนี่ย เอาไง ครับวันนี้
ผมได้รับการ ร้องทุกข์ จากพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ เทศบาลเมืองบางแก้วสมุทรปราการนะครับ กรณีการที่ รองเต่า อดีต ผู้บังคับการปปป.ปัจจุบันท่านเป็น รองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง ได้ไปจับ นายก เทศมนตรีเมืองบางแก้วพร้อมเงิน จำนวน 1.5 ล้านบาท นะครับและขณะนี้มีการสั่งให้ ท่าน นายกยุติการปฏิบัติหน้าที่อยู่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือว่าประเด็นที่หนึ่ง บริษัท ที่เป็นผู้ให้ความร่วมมือกับ ราชการ ให้ความร่วมมือกับ ตำรวจปปป.และปปช.ในการล่อจับวันนั้น ได้ถูก องค์การ บริหารเทศบาลตำบลเทศบาลเมืองบางแก้ว ยุติสัญญาไป ทั้งที่บริษัทนะครับ เขาเอง ก็ได้กระทำการได้ส่งจดหมายเพื่อขอเข้าพื้นที่ ได้ติดต่อประสานกับ เทศบาลเมืองบางแก้วอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งมาอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับได้รับหนังสือหรือได้รับข่าวว่า ตรงนั้นได้ถูกยกเลิกสัญญาไปแล้ว ได้ถูกยกเลิกสัญญาไปแล้วจึงไม่มีความเป็นธรรม ต่อ บริษัทที่เข้าไป ช่วยเหลือ ระบบราชการในการจับผู้ที่จะไปเรียกร้องสินบน จึงเป็นที่มาของการเรียกร้อง เพื่อที่จะเรียกร้องถึงท่าน รองผู้บัญชาการ สอบสวนกลาง ในวันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองในกรณีของ นายก เทศบาลเมืองบางแก้ว ท่านถูกสั่งพักราชการอยู่ขณะนี้นับเป็นเวลา 6 เดือนกับ 28 วัน แต่ในขณะเดียวกัน มีเรื่องพัวพันถึงก็คือท่านปลัดเทศบาลตำบลบางแก้ว ซึ่งถูกพักราชการหลังจากนั้นมา 4 วัน อาทิตย์ที่ผ่านมา จังหวัด สมุทรปราการได้มีหนังสือ สั่งให้ปลัด เทศบาลเมืองบางแก้วออกจากราชการไปแล้ว ซึ่งพัวพันกับ การที่ไปจับ นายกเทศบาลเมืองบางแก้ว เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเรียกร้อง3อย่าง 1เรียกร้องในเรื่องของกรณีการที่บริษัท ไม่ได้รับความเป็นธรรมกรณี ให้ ยุติหรือยกเลิกโครงการทั้งที่เขาปฏิบัติเป็นไปตามกระบวนการกฎหมายทุกอย่างประเด็นที่1ประเด็นที่2เรียกร้องในเรื่องของขอให้ กองบัญชาการสอบสวนกลาง รองเต่าพิจารณาในประเด็นเรื่องของการที่จะทำอย่างไรเพื่อสั่งการให้ นายกบางแก้วที่ถูกสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่นั้นออกจากราชการไปก่อน และประเด็นที่3ในเรื่องของปลัดเทศบาลเมืองบางแก้วที่ถูกคำสั่งให้ออกจากราชการไปแล้วนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรม3เรื่องหลัก และภายในอาทิตย์หน้าปลายเดือนนี้จะนำเรื่องทั้งหมดทั้งมวลนี้ ไปร้องต่อกระทรวงมหาดไทยเพื่อดำเนินการต่อไปอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้จึงมาร้องเพื่อขอความเป็นธรรมและเรียกร้องให้รองผู้บัญชาการสอบสวนกลาง พิจารณาตรวจสอบให้ความเป็นธรรมกับบริษัท ในการที่เขาถูกยกเลิกโดยไม่รับความเป็นธรรมมาจากการช่วยราชการในการตรวจจับการทุจริตในครั้งนี้ นะครับทั้ง3ประเด็นวันนี้ผมจึงมาเรียกร้องนะครับผมมาเรียกร้องถึง รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมทั้งผู้ที่เขาเสียหาย ประชาชนจำนวนประมาณ 6-7 คน เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นและสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเขาไปช่วยระบบราชการในการตรวจจับการทุจริตที่เกิดขึ้นทั้ง3ประเด็นที่ผมกล่าวถึงไปแล้ว จึงกราบเรียนมาด้วยความเคารพนะครับ
ก็ นำหลักฐานอะไรมาให้ตำรวจสปบ้างครับ
หลักฐานก็คือผู้ประกอบการเอง จะนำหลักฐานทุกอย่างว่าเขาได้ดำเนินการอย่างไรบ้างเพื่อขอเข้าไปทำงานในพื้นที่ตามสัญญาที่เขาได้รับการประมูลงานมาเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ ไม่ได้รับหมายตอบใดๆจาก องค์การบริหาร เทศบาลเมือง บางแก้วเลย ซึ่งเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เราเข้าใจว่ามีการแทรกแซงและทำให้เกิดความเสียหายแก่ ผู้ประกอบการแก่ท่านปลัด เทศบาลและแก่ ถ้าให้ความเป็นธรรมจริงๆในวันนี้เรียกร้องให้กระทรวงมหาดไทย เหมือนที่บิ๊กเต่าเคยกล่าวว่าบิ๊กเต่าเคยพูดว่า จริงๆแล้วน่าจะให้นายกเทศมนตรีเมืองบางแก้ว ยุติหรือสั่งให้ออกจากราชการไปก่อน ก็จะเป็นธรรมทุกฝ่าย ก็จะมา reset เทศบาลเมืองบางแก้วใหม่ทั้งหมด นี่คือเหตุผลที่มาร้องในวันนี้ที่มาที่นี่อาจจะไม่ตรงประเด็นเท่าไหร่แต่ ท่านรองเต่าท่านเป็นผู้ไปดำเนินการจับ เพราะฉะนั้นจึงร้องมาที่นี่เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับบริษัท ในเบื้องต้น นะครับ ขอบพระคุณนะครับ เพราะว่าทางนี้เขา ช่วยระบบราชการ เขาช่วยระบบราชการ แต่เขาเองบริษัทเขาเองมีปัญหา